สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กมีรถมาแนะนำทั้งหมด3คันเนาะเป็นรถกระบะล้วนๆเลยนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ลูกค้ากดติดตามเพจของเราไว้ด้วยเนาะ เบอร์ติดต่อของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เบอร์ขึ้นไว้ให้ด้านบนเลยเนาะเบอร์นะคะ 089-969-5577 นะคะ 089-969-5577 เนาะ ส่วน LINE นะคะ ลูกค้า LINE เนาะ @sinchai1 นะคะ ลูกค้า sinchai1 เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกเป็นคันนี้เลยค่ะ ลูกค้า Mitsubishi ไททันคันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2012 นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นปี 2012 นะคะ สีดำเครื่อง 2.5 นะคะ เป็นตัว GLX Plus นะคะ ตัวยกสูงนะคะ ลูกค้าคันนี้เนาะ นะคะ สวยๆแบบนี้ลงล้อแม็กให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ โดยรอบเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคานะคะ ลูกค้าราคาไททันคันนี้นะคะ อยู่ที่ 319,900 บาทนะคะ ลูกค้า 319,900 บาทนะคะสำหรับไททันตัวยกสูงปี 2012 คันนี้นะคะ ผ่อนนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆเลยนะคะ อยู่ที่ 6,000 หน่อยๆนะคะ ลูกค้าสำหรับไททันสีดำคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท 72 เดือนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยเนาะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เนาะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวลองดูภายในกันนะคะ ภายในของเขาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ แบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่ค่ะ หรือลูกค้าอยากดูรูปเพิ่มเติมทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับไททันคันนี้นะ เป็นปี 2012 แคปตัวยกสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 319,900 บาทนะคะ สำหรับไททันคันนี้เนาะสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะ โอเค ไม่รอช้าเราไปคันต่อไปกันเลยนะคะ คันต่อไปเป็นคันนี้เลยค่ะ คันสีขาวคันนี้นะคะนิสสันนาวาร่า NP 300คันนี้นะคะ นี่ค่ะ คันนี้เป็นตัวสูงนะคะ เป็นตัวแคปคาลิเบอร์ยกสูงนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นตัว E นะ เป็นตัว E นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ลงล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้แคปเปิดได้นะคะ ลูกค้า คันนี้แคปเปิดได้นะ สำหรับNP 300คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ เป็นปี 2017 ตัว E นะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ ลูกค้าสำหรับNP 300 คันนี้เนาะ ราคานะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ 449,900 บาทนะคะ 449,900 บาทเนาะ โอเค ภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะสีดำเป็นผ้ากำมะหยี่ เป็นเนื้อกำมะหยี่แบบนี้นะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่แบบนี้เลยเนาะ นะคะ นี่ค่ะ เครื่องเสียง built-in จากโรงงานแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปุ่มกดสตาร์ทนะลูกค้าคันนี้เป็น push start นะ นี่ค่ะ กดตรงนี้แล้วสตาร์ทได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ เลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเนาะลูกค้า 90,000 กว่ากิโลนะคะ มีพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถรับสายได้จากพวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายใน กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะเป็นNP 300 เครื่อง 2.5 ตัวยกสูงตัว E เกียร์ธรรมดาปี 17 เนาะ ราคาของเขาอยู่ที่ 449,900 บาทนะคะ 449,900 บาท ผ่อนยาวๆไปเลยสบายๆนะคะ 8,000 กว่าบาท 84 เดือนไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนาวาร่าคันนี้นะ ถ้าลูกค้าสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าจะปรึกษาการออกรถ การ เตรียมเอกสารต่างๆ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 089-969-5577 นะคะ 089-969-5577 หรือทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ โอเค เราไปคันสุดท้ายของวันนี้นะคะ คันสุดท้ายของวันนี้เป็นคันนี้เลยค่ะลูกค้า Toyota Hilux Revo ตอนเดียวคันนี้เลยนะคะ ตอนเดียวคันนี้เลยสีเทานะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ ลูกค้า สีเทาคันนี้เครื่อง 2.8 นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยกระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ เครื่อง 2.8 เนาะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2015 นะคะ ลูกค้า ราคาของเขาอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ ลูกค้า 49,900 บาทเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในของเขานะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมสไตล์รีโวนะคะ ลูกค้า คอนโซลด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยเนาะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลนะคะ ลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่กว่า 90,000 กว่ากิโลเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ 90,000 กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะ นี่ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าภายในสวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทวนกันอีกรอบนะคะ ลูกค้าสำหรับ Revo คันนี้นะคะ Revo คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ ลูกค้าเป็นตอนเดียวเนาะเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2015 นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 84 เดือนเนาะคันนี้ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาท 84 เดือน หรือลูกค้าที่สนใจอยากได้ติดหลังคาแล้วก็มีให้นะคะ คันสีขาวคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ หรือ ลูกค้าสนใจรถรุ่นอื่น นอกจากที่ปุ๊กแนะนำนะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ นะคะ หรือติดต่อเข้ามาได้ที่สายด่วนนะคะ ที่เบอร์ 089-969-5577 นะคะ 089-969-5577 เนาะโอเคสำหรับวันนี้ปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ